สวัสดีครับกับผมนายภูวเดชนานนท์
ดิฉันนางสาว
ขณะนี้นะครับทุกคนกำลังเกิดสถานการณ์น้ำ ท่วมหนักนะครับ ที่จังที่จังหวัดตรังตำบลควนเมาอำเภอรัษฎานะครับ ซึ่งกำลังเกิดน้ำท่วมหนักในรอบหลายปีนะครับ
เชิญพบกับคุณณัฐิชาชัยกิจแก้วได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังลงพื้นที่อยู่ที่ตำบลควนเมาค่ะ
เชิญพบกับคุณณัฐนิชาใจจิตแก้วได้เลยนะครับ
ค่ะคุณปิยนันท์และคุณภูวเดชขณะนี้ดิฉันนันนิชากำลังอยู่ในพื้นที่ตำบลควนเมาที่เกิดเหตุน้ำท่วมหนักอยู่ค่ะ และดิฉันจะพาไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ประสบภัยกันค่ะ
ใช่เหรอนี่ รู้จักไหม
ใช่รู้จักนี่ตัว
ค่ะ ดิฉันเป็นนักข่าวค่ะจะมาขอสัมภาษณ์ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในขณะนี้หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์เราใช่ไหม
เอ็นบ่เอ็นบ่เราสบายมาบ่เรา
ใช่ค่ะ
เอออยู่น้ำเย็นๆ
มัน
แต่ว่าให้ อย่าว่ากันนี้น้ำท่วมไรวันไทยอดอยากเขตตายงานก็จะได้ทำนี่
มันนี่ไม่ได้เอาไปทำงานไม่ได้เอาไปทำได้เลยคนแก่ติดอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยแบบว่า ไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยนี่แบบ นี่แบบไม่คิดเลยนะว่าน้ำมีท่วมนักแบบในรอบหลายปีนะนี่แบบอุทกภัยนักหมาเลยวันนี้
นี่โรคอะไรนี่ค่ะ
แล้ว แล้วการกินการอยู่แบบเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
ต้องรอกู้ภัยก็มาช่วยเรานี่ใช่จะได้กินได้อะไรวะอะไรนี่
แย่เราจะปลากินแบบเรือแบบนี่ข้าวสารนี่ก็ไม่ได้เอาไปซื้อนะทุนะ
เออน้ำท่วมมานี่เราหรือหลาหายอ่ะ
อืมนั่นแบบบางวันก็ไฟกระดับนะน้ำมิดหลังคาบ้านแล้วนุ
บางที่เราต้องอยู่บนหลังคานู่นฝนตกก็ต้องนอนอยู่บนนั้นแหละ
มันส่วนปักพิงอะไรก็ไม่ใช่มีนี่แบบเราต้องช่วยเหลือกันเองชาวบ้านนี่น้ำมีมิดหัวอะไรนี่แบบ
มันมันมันลำบากแค่ตายแล้วนี่
อืม
ค่ะ ค่ะ
โดย พวกสู้มาช่วยมั้งตาอยู่สัมผัสเราเลยวัน โอเคไหม
ไม่โอเคค่ะงานไหนเข้ามาช่วยพวกคุณหรือยังคะ
ก็มาช่วยตั้งแต่เด็กๆกันแหละลังๆให้เราต้องช่วยเรื่องกันเองอะ
นี่น้อง นี่ทั่วมีสามเดือนเลยนี่ไม่มีใครเข้ามาช่วยแบบเอ้ยมีแค่ช่วงเดือนแรกๆนะพอนานๆไปเขาก็เบื่อนะ
เออ เขาก็ละเลยเราแหละลังๆกันนะ
คุณชาวบ้านที่มาให้สัมภาษณ์มากๆเลยค่ะ
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราต้องเล่นกับเราจะพาไปชมพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนะคะ นี่ค่ะ
อุ้ย
ได้ใหม่ๆมาด้วย โอเค เราต้องเล่นกับกลองตอนชุดตาย
เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอุทกภัยนะคะ อุทกภัยคือภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำ มีระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบผิดปกตินะคะ จนเกิดน้ำท่วมหรือน้ำป่าไหลหลากค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นฝนตกต่อเนื่องหลายวัน น้ำทะเลหนุนสูง หรือเขื่อนหรือที่กั้นน้ำนะคะ พังลงมาค่ะ หรือภัยพิบัติอื่นๆค่ะ
ของอุทกภัยนะคะก็คือสภาพอากาศแปรปรวนค่ะเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่อง หรือความหย่อนอากาศต่ำพายุหมุนเขตร้อน และก็ปัจจัยทางธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลหนุน การละลายของหิมะเขื่อนหรือที่กั้นพังค่ะ และอุทกภัยอื่นๆ เช่น แผ่นดินไหวสึนามิหรือว่าภูเขาไฟระเบิดค่ะ
ส่วนประเภทของอุทกภัยนะคะ หลักๆมีอยู่ สี่ ประเภทค่ะ หนึ่ง น้ำท่วมขังหรือว่าน้ำล้นตลิ่งค่ะ สอง น้ำท่วมฉับพลัน สาม น้ำป่าไหลหลาก สี่ คลื่นซัดฝั่งค่ะ
ที่เตรียมรับมือน้ำน้ำท่วมนะครับก็คือก่อนเกิดน้ำท่วมคือ หนึ่ง ติดตามข่าวสาร สอง เตรียมของที่จำเป็น สาม เตรียมเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน สี่ ยกของขึ้นที่สูง ขณะเกิดน้ำท่วมนะครับ คือ หนึ่ง ตัดระบบไฟน้ำไฟฟ้าและแก๊ส รักษาความปลอดภัย สาม หลีกเลี่ยงพื้นที่อันตราย สี่ ระวังสัตว์มีพิษ ห้า รักษาความสะอาด เมื่อต้องอพยพก็คือ หนึ่ง ปฏิบัติตามคำแนะนำ สอง แจ้งความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
ค่ะนะคะ ในส่วนของผลกระทบนะคะ หนึ่ง ผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมและขนส่งชะงัก สอง ผลกระทบต่อสุขภาพ โรคระบาด ปัญหาสุขอนามัย ผลกระทบทางจิตใจ สาม ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรมและการค้า การท่องเที่ยว รายได้และค่าใช้จ่ายของรัฐ สี่ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การกัดเซาะของการทับถมของตะกอน มลพิษในแหล่งน้ำ การทำลายระบบนิเวศค่ะ